สวัสดีค่ะ วันนี้พบกัน EP 50 นะคะ ขอบคุณผู้ติดตามขอบคุณลูกค้าทุกคนนะคะที่ support แม่ค้านะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ วันนี้นะคะหนูก็มีพระจากวัดหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่จังหวัดระยองมาให้ชมนะคะ จะเป็นเหมือนอะไรนะ เหมือนพวกของท่านนะคะ เรามาดูกันเลยนะคะ อันนี้นะคะ จะเป็นปลัดขิกแกะจากไม้พญาดำดงนะคะ ต่อโค้ดเลข3นะคะ ต่อโค้ดเลข3นะคะ จะมีอยู่4เขาเรียกเป็นอะไรไม่รู้นะคะ อันนี้จะมีอยู่4อันนะคะ หนูขอเรียกเป็นอันนะคะ แต่หนูไม่รู้เขาเรียกเป็นอะไรนะ มีอยู่4อัน นี่ค่ะ เป็นของหลวงปู่ทิมนะคะ ด้านล่างนะคะ จะต่อโค้ดเลข3ทั้งหมดทุกอันเลยนะคะ ต่อโค้ดเลข3ทั้งหมดทุกอันเลย ถ้าเกิดว่าภาพมันไม่ชัดยังไงก็ ทักมาขอภาพเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะ จะเป็น ท้าวเวสสุวรรณนะคะ สร้างปี 2514 2515 นะคะ แจกวาระยกช่อฟ้าปี 2515 นะคะ ต่อโค้ดเลข3ใต้ฐานเหมือนกันนะคะ จะมีทั้งหมด3เนื้อนะคะ จะมีทั้งหมด3เนื้อนะคะ อันนี้นะคะ ก็ต่อโค้ดเลข3เหมือนกัน บางทีหนูก็จำข้อมูลได้ไม่หมดนะคะ ว่าเป็นมีเนื้ออะไรบ้างอะไรบ้างนะคะ พี่ๆเซียนพระหรือว่าพี่ๆท่านไหน ดูเป็นดูรู้ก็ตัดสินใจได้เลยนะคะ เพราะหนูดูไม่เป็นนะคะ บางที ได้ข้อมูลมาเท่านี้หนูก็ จำได้แค่นี้นะคะ ต่อไปนะคะเป็น หุ่นพยนต์นะคะ เป็นสุดยอดเครื่องรางที่คอยปกป้องคุ้มภัยคนที่บูชานะคะ เป็นของพุทธคุณสายขาวนะคะ ไม่มีอันตราย ไม่เป็นอันตรายต่อผู้บูชานะคะ อันนี้เป็นของหลวงปู่ทิมวัดละหารไร่เหมือนกันนะคะ จะมีแบบเหมือนบอลทาบอลด้วยนะคะ มันจะมีเหมือนทาบอลด้วยนะคะ นี่ บางคนก็ชอบไม่เหมือนกันนะคะ อยู่ที่คนชอบอยู่ที่คนบูชานะคะ บางคนก็ชอบ เป็นเต่าหรือว่าเป็นท้าวเวสหรือเป็นอะไรอย่างนี้นะคะ หลายๆอย่างของหลวงปู่ท่านนะคะ เพราะท่านก็ทำไว้หลายอย่างเหมือนกันนะคะ ออก ที่มาจากวัดของท่านนะคะ แล้วก็ทันที่ท่านปลุกเสกนะคะ แต่ส่วนมากที่หนูจะเอามาลงก็ส่วนมากอะจะเอาที่ว่าท่านปลุกเสกนะคะมา เพราะว่าปู่เขาเก็บสะสมมานานนะคะ หนูก็อยากจะมาแบ่งปันนะคะ ถ้าเกิดว่า ใครชอบถูกใจอะไรยังไงก็สามารถทักมาสอบถามหรือต่อรองคุยราคากับหนูได้เลยนะคะ กับลูกค้า ราคาเปิดไปนะคะ กับราคาที่ปิดนะคะ คุยกับหนูได้นะคะ คุยกับหนูได้เลยนะคะ เพราะว่า ถ้าชอบอยากจะเอาไปบูชาจริงๆอย่างเงี้ยค่ะ หนูคุยกับปู่ให้ได้นะคะ เรื่องราคาหรือเรื่องอะไรอย่างนี้นะคะ วันนี้หนูก็มาให้ชมเท่านี้นะคะ แล้วเดี๋ยวจะเอามาให้ดูใหม่นะคะสำหรับ หลายๆอย่างของท่านนะคะ หรือไม่ก็บางคลิปอาจจะมีจากหลายที่แล้วก็หลายๆวัดนะคะสำหรับวันนี้นะคะ ท้ายคลิปนี้ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ